เอาละครับบนเวทีแม่ตอนนี้อัดฉีดแรงๆนะครับแม่สามกำปั้นนะครับจากเบสเชียงใหม่ให้กับเหลี่ยมเพชรหรือสั่งนางแม่ดูครับสั่งนางโดนเกาะแล้ว
เอาครับเดี๋ยวดูครับ มือนี้อย่าให้ไหลใครมาแตะครับเอาครับแต่ว่าตอนนี้เริ่มจะเกาะได้ แต่ว่าจะถึงตัวโดนก่อน1 เมตร2 เมตรติดแข้งติดบังแทงสวยครับลูกหลัง เอาละครับลงเอวไหมอย่าลงเอวนะมวยอย่าลงเอวนะ อ้าวปล่อยมือปล่อยมือครับแม่ โอ้โหบรรยากาศสนุกครับมียาอัดฉีดมาแล้วนะครับ แม่เตะเอาเตะเอาแต่ว่าแม่อัดฉีดนี่อยู่ฝั่งน้ำเงินนะครับแดงเดินอัดเข้าไปเอาเสียบซับ ป้าย แหมแต่งตัวช้าไปนิดหนึ่งคุณพิเชษ
เรียกว่าแฟนๆนั้นเชื่อถือครับแล้วก็มองไปที่อนาคตนะครับว่า โดนไปเรื่อยๆครับเดี๋ยวว่าทนได้ครับทนได้แต่ว่าถ้าเหลี่ยมเพชรโดนแล้วทนได้หรือเปล่า นี่ครับเรียกว่าความเชื่อถือของนักมวยครับ ขวางหน้าไว้เปล่าแล้วครับบวกขึ้นไม่ยอมครับแข้งซ้ายโอ้โดนเยอะๆมากๆครับเอาเหลี่ยมเพชรเอาคืนมา เอาละครับโต้บ้างแล้วครับซ้ายแม่ไต่แบบกิ๊กเอาต่อยท้อง ล็อกในขึ้นบน โฮมมาเอาละครับตอนนี้โมเมนตัมเริ่มมาครับน้ำเงิน
แม่เกมปะทะสนุกเลยครับ ตอนนี้ โดโด้นะครับทนได้ทนไปนะครับแม่เหลี่ยมเพชรนี่กล้าที่จะสาดครับดักแทง ดูครับ3ยกนี่อาวุธนี่โอ้โห ออกมาเป็นเข่งเลยทีเดียวนะครับโอ้โห
มันครับแบบนี้
มา
แต่ว่าจะได้รับการชูมือหรือเปล่า อย่าเพิ่งด่วนสรุปครับแฟนๆแงะออกมาครับอาจารย์ปล่อยมือก่อนโอ้โหอย่าหลังเชือกไว้ปล่อยมือ
ถ้าทนได้แบบนี้เอา3 ยกทนได้มาถึงยกที่4ครับ เอาแต่ว่าโดโด้ไม่สนชนต่อ กระทุ้งต่อครับตีโอ้ยลูกนี้ไปเข้ากลางหลังเลยครับ
ครับมันๆนะครับมันๆนะครับเติมทั้งบนทั้งล่าง
เอา
โอ้โหไม่ทราบว่าตอนเด็กๆคุณแม่เลี้ยงด้วยอะไรครับ แกดื้อดีเหลือเกินครับ อยู่อย่างเดียวครับอยู่ให้ได้ครับเหลี่ยมเพชรถ้าอยู่ไม่ได้นี่ลมจับแน่ครับ ยกนี้แรงขึ้นมาครับโดโด้มียาฉีดมาทั้งสองมุมแล้วครับตอนนี้
มาตอนนี้ทีมงานของทวีศักดิ์เล็กครับลุ้นทางด้านของโดโด้อยู่เอาบุกเข้าไปครับโอ้โหโดนไม่ใช่น้อยเอาคืนเอาคืนเอาคืนได้เด็กเอาซ้ายโอ้โหเขายัดไส้แม่โดโด้นี่แม่ผมนี่ต่อยบ้านนอกทุกวันเลยไอ้ทุกเดือนเลยนะครับเที่ยวนี้ได้มาต่อยเวทีมาตรฐานคิดถึงคิดถึง
เอามาคิดถึง โชว์แบบนี้ครับให้สมกับที่แฟนๆคิดถึงครับตีเข้าไปครับ เอาละครับ ร่างกายไม่ใช่เหล็กไหลครับแต่ว่าต้องปะทะครับ ไม่ปะทะก็ชนะยากครับโดโด้ลุยเอาโดนก่อน เหลี่ยมเพชรเอาตี ปิดได้เข้าเหลี่ยมขวากดลงมา แม่ลูกนี้
ฮุกซ้ายเข้าน้ำบานน้ำบานเอายังไม่ฮึดนะ
เอา มา
เอาอย่าเพิ่งเงียบอย่าเพิ่งเงียบ อะไรก็เป็นไปได้หมด แม่ไปสลัดขาผิดจังหวะซะอีก โอ้โหนี่เลิกต่อยสีข้างต่อยลำตัวนี่มันจุกนะครับแล้วถีบส่งไปอีกครับ
ปอแป้แล้ว
โอ้แกดื้อดีจริงๆครับเด็กอุตรดิตถ์คนนี้
เอา
อ้าวแม่ทำไปเล่นตกใจ แม่ท่านต่อนี่ ใจหายแวบ หล่นไปอยู่ตาตัวโดนปัดซ้ายเอาอีกแม่แกกล้าจริงๆครับคุณเมื่อกี้
มา
โยกหน้ายั่วเลยนะครับโดโด้
มา โยกไปโยกมานะครับโดโดเดี๋ยวจะโดนหล่นลงไปนะครับโอ้โหแฟนๆนี่ตอนนี้ตะลึงได้ครับอันนี้ครับตะลึงตะลึงเอาต่อยหมัดขวานะครับ มาสั่งนาง หรือเหลี่ยมเพชร เตะอัปเปอร์คัตซ้ายไม่โดนนะครับไม่โดน
ไม่มีปัญหาครับไปทางนักมวยจากจังหวัดอุตรดิตถ์ครับ ยินดีกับโดโด้ก.ศักดิ์ไพรินทร์ครับเป็นกำลังใจให้กับเหลี่ยมเพชร กับตันเคนบ็อกซิ่งยิมครับ